โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมมาด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Nemo Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น เฮ้ยผมจะมารีวิวลูกซองควงครับ ผมพูดผิดอีกแล้ว นี่นะครับ มันแค่เช่านะครับเช่า <laughs> อุตส่าห์ลงทุนเพื่อคุณดูเลยเนี่ยนี่นะครับ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมจะเลือกเป็นโหมด 4v4 นะครับในการ รีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนเริ่มเลยนะครับโอเคนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจะมาเริ่มเกมผมก็จะซื้อ G18 ก่อนนะครับ รอมันแป๊บทำไม ที่ผมเหลือ3คนวะ งงมากเลย ก็ ใต้คอมเมนต์ที่ ใต้ลิงก์ คลิปผมอ่ะที่ผมบอกว่า ให้กดหัวใจให้กด อะไรวะ ให้กดไลค์ พูดก็ไม่ คล่องนะมึงไง ผมด่านะผมด่าผมนะ พูดไปขอโทษด้วยนะครับ วิ ไม่แตกเฉย ใจร้อนนะใจร้อนนะ พันยาก็ ดาวไปดิ โอ้เราไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยโอ้อาการเริ่มกระตุก ดาวซ่อง อ้าวโตมาแล้ว อ้าวเข้าหัวมาตาย ตายอีก โอ้ ก็ชนะชิวๆอะครับแอคหน่อยละกัน เฮ้ยผมเหลืออีกท่าเดียวผมก็ได้ท่าเต้นแล้ว มารีวิวลูกซองควงดีกว่า ก็คือ โอ้เหลืออีก4วันก็หมดแล้วโอ้น่าเสียดาย เป็นไรครับ <laughs> ไม่รู้มีแค่นี้แหละ เท้า แตกหนึ่งสวยพี่สวย แตกหนึ่งสวยพี่สวย อุ้ยมา3คน แบบแตกหมดอะครับ คน IQ 500เขาจะเล่นให้ดู อู้ รูดถึงบนฟ้า ผมอาจจะลงคลิปทุกวันเสาร์อาทิตย์ นะครับ และอาจจะ ลงเวลาว่างนะ เดี๋ยวผมขอปิดเสียง อันนี้ก่อน นะครับ อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยครับ ที่บ้านมีคนเยอะครับ อุ๊ยดีโบดาวก่อนเลย ไม่ไหวเลยนะชุบกันหน่อย เอาไงเนี่ย เขามา4คนนะเนี่ย อุ๊ย จะดาวอีกเหรอ ไม่นะไม่นะไม่นะ เราเนี่ยเราจะเป็นคนต่อไปมาดูกัน ดาวหนึ่ง อุ้ยลูกซองนี้เขาห่วงง่ายจังนะ เราขี้โม้ไปเองวะ มาแต่ไหนไม่รู้ อ่อนให้ตาหนึ่งละกัน ให้คลิปมันยาวครับ ไม่น่าห่าวเลย อาจจะมีเสียงอะไรมารบกวนขอโทษด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงอะไรมารบกวนขอโทษด้วยนะครับ ชิวๆกันไป เสียงอาจจะมีอะไรมารบกวนก็ขอโทษด้วยครับย้ำ พอดีบ้านมีคนเยอะนะครับ ไปเลยเพื่อน โอ้เพื่อนเป็นไรเนี่ย ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว มีการแอคด้วยเย็ดเค มาลูกซองควงลูกพ่อเอาไหม เดี๋ยวพ่อจะทำให้ดีนะ เกาะไม่ต้องซื้อ ทีมเรามี3คนเฉยๆนะ ไม่กล้าบูสิท่า หัวแตกสิท่า อุ๊ย โหดเกินโหดเกิน อุ๊ยโหดเกินบางทีอ่ะ เฮ้ยทีมมันจะเอาคืนก็ขอเอาคืนบ้างดิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหลังเขา แตกหนึ่ง พันยาก่อนพันยาก่อนใจเย็น เอาทีม ไอคิว500เท่านั้นที่จะทำได้ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น แต่เมื่อกี้ เกือบตายแล้วนะ ถ้าเพื่อนไม่ช่วยยิงเมื่อกี้ เกือบตายแล้วเรา ถ้าใครอยากรู้ว่าผมเป็นคนไหน เดี๋ยวผมจะ บอกนะครับ บอกในคลิปนี้เลย เป็นคนอีสานนะครับผมอาจจะพูด ไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่ภาคกลางอ่ะ วิจะปล่อยให้ทีมบูได้ไง ทีมบูคนเดียวมันก็เกิน ดาวหนึ่งสวยพี่สวย แตกสอง มาดิ ไปอยู่ทำไมคนเดียวตรงนั้นอ่ะ อันนี้ โอ้ยเวอร์เลยอูไม่น่าเลย จบแล้วทีมทำอะไรทีม ไม่น่าเลย แพ้บอล น่าอับอายมากเลยแพ้บอลอะ มาในตานี้ผมจะทำดีๆละ เมื่อกี้ผม หล่นนิดนึง คือ ตอนนี้ผมเหลือ2 คนแล้วนะ นอกนั้นออกหมดแล้วนะ ไม่รู้อะเป็นอะไร คนหนึ่งเขาออกไปทำไมไม่รู้ แล้วก็ผม2 คนอะ กับเบอร์1อะ ออกไปทำไมพี่ชาย หัวแตก แตกสอง
ว้าว
ปั๊มปั๊ม อย่าให้เราเอาจริงนะหัวแตกนะ โอ้ วาสนาชิวๆอะครับทุกคน เดี๋ยวไป ดูสกอร์ผมก่อนนะครับ มาดูกัน อุ้ยสกอร์เยอะที่สุด15 คิว ก็ลูกซองนี้ถือว่าดีมากเลยครับ ขอกลับจบคลิปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย